วันนี้นะครับ เราไม่ได้ลงคลิปมา สามสี่ห้าวัน วันนี้ ใครที่ดูตอนเช้าก็จะได้ดูเช้ามากเลยเพราะลงตอนนี้ลง เราจะลงคลิปเช้า เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดแล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลงหลายคลิปเลยเพราะว่า ถ่ายหลายวันแล้วก็ขี้เกียจลงก็เลยจะมาลงวันนี้เลยทีเดียว นะครับ
I am the hurricane.
วันนี้เราจะเล่นหมาป่าเดียวดาย เหมือนครั้งที่แล้ว นะครับอืม โฟโฟช่วงนี้เบื่อเนี่ย ก็ได้เล่นโฟโฟทะเลทรายด้วยนะ เออ นะครับ โอ้ยเริ่มเลือกเป็นโหมดคู่นะ เริ่มเลือกโหมดคู่ เออเนาะ เริ่มเลือกเป็นโหมดคู่เลยครับ อันนี้เป็นโหมดเดี่ยวนะหมาป่าเดียวดาย โซโล่เลยเอ้ย อยู่หลัง โอ้แรงแดง ไหวปะเนี่ย อุ้ยเกาะหนา มากเลยโหมดนี้ โอ้ ไอ้วัวสายฟรีเหมือนเราเลย โอ้ยเบอร์ double ไอ้วัว โอ้ไม่ โอ้ยเหลือสี่สิบสามเอง นี่ผมตั้งไอ้วอลแล้วมันก็ double นะมันก็เลยทำให้ไอ้วอลหมดเลย เห็นไหมตอนที่ผมตั้งไอ้วอลแล้วผมก็ double ไอ้วอลว่าทำไมตั้งหนึ่งครั้งแล้วไอ้วอลมันหายไปหมดเลย เพราะว่าผมกดสองครั้ง โอ้ยตรงนั้นเนี่ย เอออัดตัว อืม ก็ใช่แต่นั่นเราไม่ใช่ไฮสายไฮไลท์แต่เราคือสายไฮโลแต่แต่ไม่ได้เมียมาทำไมเนี่ยไปไง โอ้ไม่ ไม่เสียงหมด ครบสี่สเปซเดี๋ยวนี้เขาชอบเป็นสเปซกันแล้วเหรอ ทุนระเบิดสเปซ โอเคนะครับกลับมาต่อนะครับเมื่อกี้เงียบนิดนึง เออค้าง ไม่ไม่ เออนั่นแหละ เออนะครับ เมื่อกี้แพ้สองตาเลย ไม่ นะครับแพ้อีกแล้ว เฮ้ยลืมอัดได้ไงอะ อัดได้ไง อืม ขึ้นบนนี้กัน เดี๋ยวขึ้นบนนี้ ขึ้นบนนี้เออมานะ วันนี้ใครเลือกฮะ อือหือ อืม เย่ สายอันนี้เขาเป็นสายไฮไลท์หัว แล้วสายไฮโล เฮ้ยสายไฮโลวิสายไฮไลท์อ่ะหนึ่งหนึ่งเลยนะ แรงแดง บิดอืม ก็ผีก็แรงแรงเหมือนกันแต่แรง โฟร์ วี โฟร์ เขาแรงใหญ่แรงโดดล่ม <gasps> อืม ส่วนนี้ส่วนแรงที่ซื้อมา ใช้เหรียญแรงอุ้ย แพ้เลย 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 อ๋อดีกว่านะ เอาเอ๋ทำอะไรต่อดี เราจะมาแล้ว กิจกรรม เมื่อกี้สุ่มลูกเต๋า เล่นกิจกรรมนี้ไปนะทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้อัดให้ดู นะครับ ก็คือแบบอยากลุ้นไงเออ ให้คนดูเห็น ก็ได้เล่นกิจกรรมนี้ไป นะ
I am the hurricane.
อ่าเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแบบคู่แหละเฮ้ยไม่ได้เล่นหมดเลย นี่ไม่ได้เล่นมากี่วันแล้ว เล่นเล่นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ที่โกสี ตอนนี้ว่าจะดันจนถึงแพลตินัมแต่ขี้เกียจอยากเล่นแรงฟูวีโฟมากกว่า ตอนนี้แรงฟูวีโฟแพลตินัมอยาก แรงฮีโร่อีกนะครับ วีโฟวีโฟจะดันโอ้ยได้ลุ้นไว้ เพราะว่าเขารีแรงไงเหลือแพลตินัมอ่ะ แล้วไกลๆแบบนี้ก็ใช้ปืนโหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็น่าจะไม่ไกลอย่างชุดหมอเย็บไกล ก็ จอดดีครับจอดดีครับเอาดีครับ อืมจอดเลย น้ำตบน้ำตบอืม หัวร้อนนิดนิด อย่างนั้นเขาหัวร้อนไงสองรุมหนึ่ง ฮึ เออเฮ้ยเพื่อนเราแตก มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยเพื่อนเรา หลังแน่นอนได้ยินเสียง เออเออ มันอยู่ด้านหลังนะทุกคน อือหือ อากาศหนาวหน่อย อากาศร้อนอยู่ช่วงนี้ เปิดพัดลมเอานะ ไม่มีตังค่าไฟใจแอร์ ไม่ใช่บ้านผมนะ <laughs> วบ ยู เอ็ม พี กับ สองยาว เราอยู่ตรงนั้น โอ้ แตกนะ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  เมื่อกี้เมื่อกี้แบบดู มันอันนั้นนิดหนึ่ง ไม่ต้องแปลกใจอะไรขาวๆ อืม อืม อยากได้หนึ่งสเต็ป หนึ่งสโตปไปเลย เฮ้ย อะไรขาวๆ สามารถโอเมก้าไประยะไกลหมด แต่มีปืนใกล้แค่หนึ่งบัก อูซี่ มินิอูซี่ของเรา อูซี่ลูกอ้า อูซี่ เพื่อนระวังแตกโอ้โห ทางไว้เลย เพื่อนแตกเพื่อนแตกเพื่อนแตก อืม โอ้ อย่าแป๊บโหดนะเนี่ยโหดนะเนี่ยเพราะมันว่าจะจบปลาแล้ว โอ้ นมเริ่ม
ไปเอารถเข้ามาเก็บไปแม่พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวอยู่หัวอย่างนี้
ก็ทีหลังก็ต้องบอก
นี่
แล้วดูแล้วดูจานแต่นู้นตั้งแต่เมื่อวานนู้น
โอ้
แล้วดูจาน
ชนะ